คณะของพระอาจารย์ฌอนหลังจากที่ไปจาริกธุดงค์ในเขตฝั่งลาวและจำพรรษาอยู่ที่นั่นเป็นเวลาเกือบ1 ปีก็ได้พากันเดินทางกลับมายังแผ่นดินไทยข้ามแม่น้ำโขงซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างสองประเทศพอขึ้นฝั่งไทยได้พระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันเดินทางมายังวัดถ้ำคูหาสวรรค์เพราะมันจะมามืดค่ำอยู่ตรงนั้นพอดี จึงพากันมาขออาศัยจำพักอยู่ที่นี่ก่อนสักคืนหลวงปู่คำคณิงจุลมณีซึ่งในสมัยนั้นท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่คณะของพระธุดงค์ก็ได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ท่านก็มีเมตตาให้จำพัก พูดถึงหลวงปู่คำคณิงจุลมณีนี้ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในทางฤทธิ์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งประวัติความเป็นมาของท่านก็ไม่ธรรมดาเมื่อก่อนท่านเคยบำเพ็ญพจน์แบบฤาษีสัญจรท่องเที่ยวปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมอยู่ตามภูเขาป่าไม้เถื่อนถ้ำอยู่ทางแถบภูเขาควายบ้างทางฝั่งไทยบ้าง ในสมัยที่ท่านเป็นฤาษีคำคณิงนั้นท่านยังเคยได้ประลองฤทธิ์กับหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในสมัยนั้นหลวงพ่อปานท่านได้จาริกธุดงค์มาทางแถบภาคอีสานมาพร้อมกับลูกศิษย์พอท่านได้มาเจอกับฤาษีอยู่กลางป่าหลวงพ่อปานได้เห็นสารรูปของคนผู้นี้แล้วถึงกับตกตะลึงเลยทีเดียว เพราะตอนนั้นหลวงปู่คำคณิงมีผมยาวจนถึงเอวหนวดเคราลกรุงรังห่มผ้าขาดวิ่นจนมองไม่ออกเลยว่าผ้าผืนนั้นเป็นสีอะไร หลวงพ่อปานท่านจึงแกล้งถามฤาษีคำคณิงว่า เออนี่พระหรือคนหนอ หลวงปู่คำคณิงท่านก็ได้ตอบหลวงพ่อปานไปว่า ไอ้พระนั่นมันอยู่ที่ไหนล่ะ ก็เห็นผมยาวมีเสื้อผ้าปุปะมองไม่ออกว่าเป็นสีอะไรแล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าพระหรือคน หลวงพ่อปานท่านได้รีบโต้กลับทันทีแล้วหลวงปู่คำคณิงท่านก็ตั้งคำถามใหม่ว่า พระมันอยู่ที่ผมหรือไง ก็ไม่ใช่หรอกท่านหรือว่าพระมันอยู่ที่ผ้านุ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่อีกท่านอ้าวแล้วพระมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลวงปู่คำคณิงถามจี้หลวงพ่อปานอีกครั้งหลวงพ่อปานท่านก็ตอบอย่างฉับพลันทันทีว่า พระก็อยู่ที่ใจสะอาดนั่นแหละอ้าวแล้วท่านจะมาถามทำไมว่าพระหรือคน ก็เห็นผมยาวรุงรังนี่ใครจะไปรู้ว่าพระหรือว่าคนกันแน่ หลวงพ่อปานท่านยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆหลวงปู่คำคณิงท่านก็พูดกระแทกใส่อีกว่า พระบ้านพระเมือง พระกินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดีเห็นทีต้องเห็นดีกันละ พูดถึงท่านทั้งสองนั้นเป็นพระที่มีฤทธิ์มากและหลวงปู่คำคณิง หรือในตอนนั้นเรียกว่าชีปะขาวคำคณิง ท่านทั้งสองก็ประลองฤทธิ์กันให้ลูกศิษย์ดู หลวงปู่คำคณิงกล่าวเสร็จท่านก็คว้าเอาหวายยาวประมาณร่วมวาหนึ่งเห็นจะได้แล้วก็ขว้างออกไปใส่หน้าของหลวงพ่อปาน จากหวายธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นงูใหญ่ท่าทางดุร้ายเตรียมจะฉกกัด หลวงพ่อปานเห็นเช่นนั้นท่านก็ทำจิตเป็นสมาธิแล้วก็หยิบเอาใบไม้ขว้างขึ้นสู่อากาศใบไม้นั่นก็กลายเป็นพญานกอินทรีตัวขนาดใหญ่บินโฉบเฉี่ยวจิกเอางูขึ้นไป ไปสะบัดฟัดเหวี่ยงอยู่บนอากาศอยู่พักใหญ่ๆ แล้วในที่สุดงูตัวนั้นก็พลัดตกลงดินกลายเป็นช้างตัวใหญ่มหึมาซึ่งก็เป็นช้างกำลังตกมัน ส่วนนกอินทรีนั่นก็ถลาลงสู่พื้นดิน กลายเป็นเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่เช่นกันมีความดุร้ายไม่แพ้กันสัตว์ทั้งสองที่เกิดขึ้นจากฤทธิ์ของพระอาจารย์ทั้งสองประจันหน้าเข้าโรมรันกันจนฝุ่นนั้นตลบไปหมด แต่แล้วจู่ๆสัตว์ทั้งสองก็หยุดต่อสู้กันและกลับกลายสลายหายไป ฝ่ายหนึ่งกลายเป็นลูกไฟเผาผลาญ ในขณะอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นพายุฝนเข้าแก้ทางกัน ทั้งหลวงพ่อปานและชีปะขาวคำคณิงต่างหัวเราะด้วยความชอบใจในอิทธิฤทธิ์อภิญญาของกันและกันต่างฝ่ายต่างก็ชมกันและกันและถ่อมตนใส่กัน นั่นคือเรื่องราวของชีปะขาวคำคณิง ที่ท่านได้พบกับหลวงพ่อปานในสมัยนั้นจนได้ประลองฤทธิ์กัน ต่อมาชีปะขาวคำคณิงก็ได้บวชเป็นพระภิกษุดำรงตนอยู่ในพระพุทธศาสนา ในช่วงเวลาหนึ่งหลวงปู่คำคณิงท่านยังได้มีโอกาสได้ลงไปยังเมืองพญานาค ซึ่งปากทางเข้าที่จะลงไปสู่เมืองบาดาลนั้นก็อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ที่หลวงปู่ท่านอยู่นั่นเอง ปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านได้สั่งปิดประตูทางเข้าไว้แล้ว เพราะมันจะทำให้คนโลภคนไม่มีศีลมีธรรม มีความอยากได้ทรัพย์สมบัติของพวกนาคเดี๋ยวจะพากันมาเสาะหา สุดท้ายก็จะพากันเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่เพราะพวกนาคเขามีฤทธิ์มากและเขาก็หวงแหนสมบัติของพวกเขา หลวงปู่คำคณิงท่านจึงได้ตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้มีคนล้มตายเกิดขึ้นอีก นี่ก็เป็นเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆกับเรื่องราวของหลวงปู่คำคณิง ทีนี้ก็กลับมาฟังเรื่องราวที่พระธุดงค์ทั้งสี่รูปกลับมาจากทางฝั่งลาวนะครับ เมื่อท่านทั้งสี่เดินทางมาถึงวัดก็มากราบนมัสการหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็มีเมตตาต้อนรับเป็นอย่างดี ท่านได้มานั่งสนทนากับภิกษุแก้วและพระอาจารย์ชรจนดึกจนดื่น มีประโยคหนึ่งที่หลวงปู่คำคณิงท่านถามพระชรว่า พระฝรั่งรูปนี้รักษาอะไร พูดไทยได้บ่ พูดได้ขอรับหลวงปู่ กระผมตั้งแต่บวชเป็นพระมาก็ไม่ได้รักษาอะไรขอรับนอกจากการรักษาใจอย่างเดียวขอรับ ผู้ใดรักษาใจได้ศีลของผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์รักษาใจตนก็เท่ารักษาคนทั้งโลก ในขณะที่พระสนทนากันอยู่นั้นก็มีสุนัขสองตัวซึ่งเป็นหมาวัดมันมากัดมันมาทะเลาะกันอยู่ในบริเวณนั้นพอหลวงปู่คำคณิงเห็นท่านก็ไม่ได้ไล่มันไปแต่ท่านกลับชี้มือแล้วก็ถามพระชรว่า พระฝรั่งดูนั่น หมามันกัดกันเพราะอะไรรู้ไหม พระอาจารย์ชรมองตามมือของหลวงปู่ไปนั่งพินิจพิจารณาอยู่สักพักแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าเป็นคนถ้าได้มีการทะเลาะหรือกัดกันแล้วมันก็ต้องมีมูลมาจากความเห็นแก่ตัวขอรับหลวงปู่ ก็เพราะอัตตาตัวตนนี่แหละขอรับที่มันทำให้คนและสัตว์ทะเลาะเบาะแว้งกันเมื่อมีอัตตาก็ย่อมมีความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้นขอรับ บะ พระฝรั่งรูปนี้แตกฉานเสียจริงๆมองดูหมากัดกันจนตีความหมายออกมาเป็นธรรมได้สมแล้วสมแล้วสาธุ แค่หลวงปู่ชี้บอกว่าจะไปไล่หมากัดกันมันดีไหมมันเสียงดังแต่พระฝรั่งตีความหมายออกมาได้ลึกซึ้งนี่สิของจริง สมแล้วจบแล้ว พอถามพอพูดกับพระชรจบท่านก็หันมาพูดกับพระแก้วบ้าง พระหนุ่มพระแน่นอย่างนี้ รู้ไหมว่าอะไรของแท้อะไรของใหม่จริง ของแท้คือทุกข์ขอรับหลวงปู่ ส่วนของไม่จริงนั้นคือความคิดปรุงแต่งขอรับ บะ ลูกตาคำนี่ วิปัสสนาญาณอย่างแท้จริง คือการหยุดคิด หยุดปรุงแต่ง ความไม่สงบเกิดขึ้นก็รู้ ความสงบเกิดขึ้นก็รู้ ทุกข์หรือสุขเกิดขึ้นก็รู้ รู้อยู่กับลมเข้าออกครับหลวงปู่ เราไม่ไปแทรกแซงกับอาการที่เกิดขึ้น ถึงเวลาที่มันจะดับก็ปล่อยให้มันดับลงเอง เราเป็นเพียงผู้ดูแต่ไม่เข้าไปยุ่งกับมันขอรับหลวงปู่ นั่นลูกตาคำ เนื้อแท้ เนื้อแท้ สาธุ หลวงปู่คำคณิงรู้จักหลวงตาคำดี ในครั้งหนึ่ง สมัยที่สามเณรแก้วเดินตามหลวงตาคำ หลวงตาก็เคยพามาพักอยู่ที่นี่ครั้งหนึ่ง เมื่อสนทนากันจนเป็นที่หอมปากหอมคอแล้ว พระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็ได้แยกย้ายกันพัก โดยพากันพักอยู่ตามเพิงถ้ำ ก็พักอยู่ในเขตวัดของหลวงปู่คำคณิง แต่หลวงปู่ท่านยังไม่ได้จำวัด ท่านก็ยังนั่งนิ่งสงบอยู่ตรงที่รับแขกของท่าน พระธุดงค์ที่เดินทางมาไกลก็พากันหลับด้วยความอ่อนล้า ในคืนนั้นสามเณรได้ฝันไปว่า เห็นผู้คนใส่ชุดขาวเดินมาจากแม่น้ำโขง เดินกันเป็นแถวเรียงรายนับร้อยๆคน มีทั้งผู้หญิงผู้ชายลูกเล็กเด็กแดง ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่พากันใส่ชุดขาวกันหมด พอเดินมาถึงพวกเขาก็พากันมากราบหลวงปู่คำคณิง ที่ท่านยังนั่งรอแขกผู้มาเยือน เมื่อทุกคนเข้ามานั่งหมดแล้ว หลวงปู่ท่านก็ได้แสดงธรรมให้กับญาติโยมเหล่านั้นฟัง ภาพในฝันนั้นมันชัดเจนยิ่งนัก มันชัดเจนราวกับว่าเป็นสถานการณ์เป็นเหตุการณ์จริง พอตื่นเช้าพระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ออกไปบิณฑบาตพร้อมๆกับพระลูกวัด พอฉันข้าวเสร็จก็พากันกราบลาหลวงปู่ เพื่อที่จะจาริกธุดงค์ไปต่อ หลวงปู่คำคณิงท่านก็อวยพรให้เดินทางปลอดภัย เสร็จแล้วก็ได้พากันออกเดินทาง มุ่งหน้ามาทางอำเภอศรีเมืองใหม่ ก็ได้มามืดค่ำอยู่ใกล้ๆกับบ้านคำบง ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนขององค์หลวงปู่มั่น พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่ากรรมฐาน ในวันนั้นพระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็ได้พากันพักปักกลดอยู่แถวๆนั้น พอตื่นเช้ามาก็ได้ชวนกัน ก็ได้มีโอกาสชวนกันขึ้นไปดูสถานที่ดั้งเดิม ซึ่งเป็นสถานที่เดิม ที่องค์หลวงปู่เสาและองค์หลวงปู่มั่นขึ้นมาปฏิบัติธรรม ตั้งแต่สมัยแรกเริ่มต้นของพวกท่าน ในคืนนั้นพระธุดงค์ทั้งสี่รูปพากันมองมายังภูหล่น ก็พากันเห็นแสงสีขาวนวลลอยพวยพุ่งขึ้นจากเขาเล็กๆลูกนั้น ซึ่งตอนแรกๆพระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันไม่รู้หรอกว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่อะไรพอเห็นดวงไฟในตอนกลางคืนก็ปรึกษากันว่าตื่นเช้าออกไปบิณฑบาตฉันเสร็จก็จะพากันขึ้นไปดู พอถึงตอนเช้าก็พากันเดินขึ้นมาสำรวจบริเวณที่มีแสงพวยพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ จึงได้พากันรู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ดั้งเดิม ขององค์พระอาจารย์ใหญ่ทั้งสองล่องรอยเก่าๆของพวกท่านยังหลงเหลืออยู่ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นวัดภูหล่นตำบลสงยางอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านคำบงประมาณ5 กิโลเมตรเมื่อเดินเยี่ยมชมจนเป็นที่พอใจแล้วการเดินทางก็ได้เริ่มต้นไปต่อพระธุดงค์ทั้งสี่รูปก็พากันเดินทางเลาะเลียบริมฝั่งโขงไปเรื่อยๆใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 3-4 วัน ก็พากันเดินมาถึงวัดของหลวงพ่อโชติซึ่งราวกับว่านัดกันไว้ ในเช้าวันนั้นหลวงพ่อโชติได้บอกกับเณรและพระลูกวัดว่าวันนี้จะมีแขกมาหาเป็นพระธุดงค์สี่รูปให้พากันปัดกวาดศาลาเตรียมต้อนรับ พระลูกวัดก็พากันแปลกใจอยู่เหมือนกัน ในสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเครื่องมือสื่อสารใดๆ ถ้าจะส่งจดหมายหากันก็ใช้เวลาร่วมเป็นอาทิตย์ท่านรู้ได้อย่างไรว่าจะมีคนมาหา และในวันนั้นยังไม่ถึงเลยเที่ยงด้วยซ้ำก็เห็นมีพระธุดงค์สี่รูปเดินทางเข้ามาวัดจริงๆพระอาจารย์ชอนได้มาพักอยู่ในวัดแห่งนั้นกับหลวงพ่อโชติเป็นเวลาอยู่หลายเดือน แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่นั่นอีกหนึ่งพรรษาจนในเวลาต่อมาท่านได้มีโอกาสเดินทางมายังอำเภอวารินชำราบท่านก็มีโอกาสได้มาพบกับพระฝรั่งรูปหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง พระฝรั่งรูปนั้นเป็นพระนักปฏิบัติเช่นกันท่านมีโอกาสเดินทางกลับไปกลับมา จากประเทศไทยไปอเมริกาอยู่หลายครั้ง จนพระฝรั่งรูปนั้นได้ชวนพระชอนกลับไปเยี่ยมบ้านซึ่งตอนแรกท่านก็ไม่อยากกลับไปสักเท่าไหร่แต่พอมาคิดดูอีกครั้งว่าตัวเองนั้นจากมานานแล้วป่านนี้น้องสาวน้องชายและโยมแม่จะเป็นอยู่อย่างไรกันบ้าง ที่ท่านไม่อยากไปก็เพราะว่าเกรงว่าจะวางตัวไม่ถูกเพราะตัวเองอยู่ในเพศแบบนี้แต่งตัวแบบนี้คงจะเป็นการยากในการดำเนินอยู่ในสังคมตะวันตก แต่พระฝรั่งอีกรูปท่านก็บอกว่าที่นู่นเขาได้สร้างวัดแล้วไปอาศัยอยู่ในวัดก็ได้พระชอนก็ชั่งใจอยู่นานเหมือนกัน พอสิ้นพรรษานั้นจึงตัดสินใจลองเดินทางกลับไปยังที่บ้านเกิดอีกครั้งบ้านเกิดเมืองนอนที่เดินทางจากมาเป็นเวลาเกือบ20 ปีกลับไปในครั้งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองไปมากทั้งทางด้านวัตถุและเทคโนโลยี ญาติพี่น้องพอทราบข่าวก็ต่างพากันมาหาที่วัดก็เหลือแต่พี่น้องร่วมท้องมารดาส่วนโยมแม่นั้นได้จากโลกนี้ไปหลายปีแล้วพระฌอนได้ไปจำพรรษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลาถึง5 พรรษาเต็มๆจากนั้นท่านก็บินลัดฟ้ากลับมายังเมืองไทย และไม่ยอมหันหลังกลับไปอีกเลย ที่ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยอีกครั้งก็เพราะมีเหตุคือในปีนั้นพระอาจารย์โชติท่านได้มรณภาพจึงได้บินมาร่วมส่งสรีระสังขารของท่าน เรื่องนี้มันก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าใครเป็นคนส่งข่าวท่านไปยังอเมริกาเบอร์โทรที่อยู่ที่ติดต่อกันก็ไม่มีแต่พอพระอาจารย์โชติละสังขารลงก็เห็นพระฌอนกลับมายังเมืองไทยและยังได้ร่วมพิธีเผาศพของครูบาอาจารย์พระฌอนก็อยู่ช่วยงานจนแล้วเสร็จ พระอาจารย์แก้วก็ได้มาชวนเดินจาริกธุดงค์อีกครั้งเพราะการเป็นอยู่ในดงในป่ามันสงบกว่าดีกว่าจะมาวุ่นวายกันกับลาภยศตำแหน่ง ทางพระอาจารย์ฌอนก็ได้ถามหาลูกศิษย์ทั้งสองกับพระอาจารย์แก้วว่าตอนที่ตนไปอยู่สหรัฐอเมริกาถึง5 ปีนั้นลูกศิษย์ของตนทั้งสองพากันไปอยู่ที่ไหนบ้าง ทางพระแก้วก็ได้บอกว่า พระน้อยหรือภิกษุน้อยนั้นก็จำพรรษาอยู่ที่นี่1 พรรษาพอพรรษาต่อมาก็ได้เดินทางกลับไปยังภาคเหนือ ส่วนสามเณรนั้นก็จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์โชติถึง3 พรรษา สามเณรก็ได้ตัดสินใจลาสิกขาออกไปใช้ชีวิตอย่างคฤหัสถ์ อ้าวเป็นเพราะอะไรล่ะท่านแก้วทำไมเณรถึงลาสิกขาออกไปอย่างนั้น ก็จะมีอะไรอีกล่ะท่านฌอนนอกจากนาลีพิฆาตอ้าวน่าเสียดายแท้ พอครูบาอาจารย์ไม่อยู่เณรก็เสียกำลังใจเห็นอาจารย์โชติว่าปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างละละหลวมหลวม น่าจะเป็นความผิดของผมเองนั่นแหละท่านแก้วน่าจะพาแกไปอยู่ที่อเมริกาด้วยเพราะผมก็ไม่คิดว่าจะไปอยู่ที่นั่นนาน ไม่ใช่ความผิดของใครหรอกท่านฌอนมันเป็นวิบากของเขา วาสนาเขามาสุดทางเท่านี้ก็ปล่อยเขาไปเถอะ สำหรับนักปฏิบัติแล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดที่นักปฏิบัติธรรมคนหนึ่งได้มีโอกาสเดินทางร่วมกับครูบาอาจารย์ปฏิบัติภาวนาจนจิตเป็นฌานแต่สุดท้ายก็ต้องมาตายน้ำตื้นๆด้วยคำว่านารีพิฆาต นักปฏิบัติก็เป็นแบบนี้หากมีจิตใจที่ไม่ตั้งมั่นพอ ย่อมปล่อยให้ใจไหลไปกับอารมณ์ นักภาวนาถ้าไม่เห็นอารมณ์ของตนก็หมดค่าหมดราคา และให้เห็นชัดลงไปว่า เหตุของอารมณ์นั้นมาจากไหน สติที่ฝึกไว้ดีแล้วจะรู้เท่าทันอารมณ์ของตน และจะไม่ยอมปล่อยให้อารมณ์นั้นตั้งอยู่ได้นาน นี่แหละเขาจึงเรียกว่าผู้มีปัญญา ถ้ามีสติอยู่กับลมหายใจ ศีลจะรวมอยู่กับสมถะ ไม่ส่งจิตออกนอกเป็นอธิศีล ที่ไม่มีศีลเพราะยังคิดอยู่เรียกว่ามโนกรรมอันละเอียด หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนั่นก็คือความคิดปรุงแต่ง อานาปานสติมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออก เมื่อสติแนบแน่นอยู่กับลมความคิดจะเป็นได้แค่เพียงสิ่งที่ผุดผ่านเท่านั้นเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลงไปตามธรรมชาติของมัน หากยังหยุดความคิดนั้นไม่ได้ไม่มีทางสงบดอก เมื่อพระฌอนได้กลับมาเหยียบดินแดนสุวรรณภูมิอีกครั้งซึ่งเป็นดินแดนแห่งแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเป็นดินแดนที่พระสงฆ์สาวกมาบรรลุธรรมมากที่สุด ทั้งอาศัยอยู่ในวัดทั้งอาศัยอยู่ในป่าดินแดนแห่งนี้ยังไม่ขาดซึ่งพระอรหันต์ พระพุทธศาสนายังจะเจริญงอกงามในแผ่นดินแห่งนี้ไปอีกนานเท่านาน คำกล่าวขานที่เขาบอกว่าศาสนาเสื่อม ในส่วนเสื่อมนั้นมันก็มีแต่ในส่วนที่เจริญงอกงามมันก็มีอยู่เช่นกันเพราะธรรมชาติของโลกนี้มันมีทั้งดีและชั่วปะปนกันอยู่ เราจงดูให้ดีเถิด เราจงอย่าพากันไปยึดเอาโลกธรรม8ประการมาวัดมาตัดสินมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทามีสุขก็ย่อมมีทุกข์ โลกธรรม8ประการนี้พระอริยบุคคล ท่านได้หลุดพ้นออกจากใจจนบริสุทธิ์แล้ว เหลือแต่ใจดวงเดียวเด่นอยู่เราจงลงมือปฏิบัติให้ดูให้รู้เถิดเมื่อทำจนถึงขั้นหนึ่งแล้วผู้ประเสริฐเดินผ่านหน้าเราย่อมรู้ได้ด้วยกระแสแห่งธรรม อย่าเอาแค่ตามองภาพเอาแค่หูฟังเสียงแล้วไปตัดสินว่าใช่ไม่ใช่ อย่างนั้นเรายังหลงกันอยู่ กระทำตัวเองให้เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็จะรู้เองจงเป็นผู้เรียนรู้ยอมรับแต่อย่าไปตัดสิน เรื่องราวของพระฌอนพระฝรั่งที่มาจากดินแดนตะวันตก ก็ได้มาสิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้ หลังจากที่ท่านได้ร่วมเดินธุดงค์กับพระแก้วอีกครั้งซึ่งทั้งสองท่านก็จาริกไปยังประเทศลาว และก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของทั้งสองท่านอีกเลยท่านคงจะไปจำพรรษาอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งปุถุชนคนอย่างเราๆก็ไม่อาจทราบได้ เอาไว้มีโอกาสทีมงานได้มีข้อมูลมาใหม่แล้วแอดมินจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอฝากคติธรรมคำสอนที่อยู่ในเนื้อเรื่องเอามาทบทวนให้พิจารณากันดูอีกครั้งนะครับท้ายนี้ขอส่งข่าวถึง FC ที่มีใจจะร่วมบุญร่วมปัจจัยเป็นค่าน้ำเป็นค่าอาหารให้กับนักปฏิบัติธรรมและเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับสำนักสงฆ์คุณชี ในวันที่ 26 มกราคมที่จะถึงนี้ทางแอดมินจะไปทำบุญกับหลวงปู่วิมโล ญาณสัมปันโนที่จังหวัดศรีสะเกษเห็น FC หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าอยู่ไกลมาไม่ได้เลยอยากขอร่วมปัจจัยเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ ปัจจัยที่ได้มาทั้งหมดก็จะไปทำบุญที่สำนักสงฆ์คุณชีมอบถวายแด่หลวงปู่วิมโลญาณสัมปันโนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้มาปฏิบัติหลวงปู่ยินดีต้อนรับผู้พักใฝ่ในธรรมทุกท่าน มีกุฏิที่พักอาหารการกินอยู่ฟรี FC ท่านใดมีเวลาก็ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับ อุปทานคือตัวปรุงตัวเกิดเมื่อใดที่เราเห็นว่าเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเราก็ไม่เกิด ที่ยังเกิดอยู่ก็เพราะว่าเราเห็นว่าคิดแล้วแต่ปรุงต่อมันเลยวางไม่ได้ เพราะการปล่อยวางที่แท้จริงมันต้องวางมาจากใจ ไม่ใช่คิดว่าจะวางแล้วก็วางอย่างนั้นไม่ใช่วางอย่างแท้จริงเดี๋ยวมันก็จะเอาใจไปถือขึ้นมาใหม่ วางก็วางกันที่จิตที่ใจนั่นแหละถูกทางถูกธรรม อารมณ์นั้นเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองและเป็นทาสของอารมณ์เอง อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดจากความปรุงแต่งหรือความคิด จะดับได้ก็ต้องดับที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของอารมณ์คือใจนั่นแหละ มีใจจึงมีคิด มีคิดจึงมีปรุงแต่ง มีปรุงแต่งจึงมีอารมณ์มีอารมณ์จึงมีสุขมีทุกข์ ใจที่ว่างจากสุขจากทุกข์นั่นแหละคือสุญญตา ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมนำธรรมไปประยุกต์ใช้กับชีวิต เพื่อชีวิตที่สงบร่มเย็น สวัสดีครับ